สุดยอดนะครับโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
นี่แหละบู
ไอ้บูครับ
นี่แหละบูบูเนี่ย
เป็นไม้อย่างกระดอกกระแด่ทีเนี่ยปาดตัวเฮ้ยเอาจวดสันโอ้ ปาบโอ้ ว่านแหแตกคักเว้ยโอ้ฝุ่น โอ้ย มวนเพิ่นข่อยกับมวน โอ้อยากวานอยู่ บ่ได้เอาแหมามื้อนี่ เอา จวดวุ่น ไปได้ทุกที่ขอให้มีคนอีสานบ่เจ้าไปเบิดแหละ เนาะครับห่อเข่า เข่าเดียวก็อย่างวุ้ดิแก้วปลาแดกมั้ง เพิ่นมาหาปลาบ้านเฮาก็สิเป็นจังซี่รอบบ่อรอบสระเลยนะครับ โอ้ ให้เบิ่งร้องเข้าเนี่ย หาเมาป่า โอ้หลายแท้
แรก
ปาดถั่ว ห้าโต โอ้ยป่าสวายล้วน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ๆอุ้ย
แหแรกเลยว่าสัน
ปาดเบิ่งเนี่ย โอ
ยกใส่เรือเลยนั่นนะ
้
โอ้ยเลย
สุดยอดเลยเว้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้ใหญ่คักเว้ย เบิ่งเนี่ย ไส้เดียวกันเลยเนาะ
ครับไส้เดียวกัน
สุดยอดสุดยอด
ตอนเดียวกันเลย
มาเอาเด้อผู้ใดเสียกินปลาเขาปลายังก็ปลากระ
เทโพ
ปลาเทโพ
เทโพ มันคล้ายๆปลาสวายเนาะ โอ้
มันคงจะตระกูลเดียวกันเหรอมั้งครับ
พูดล่ะ
สวายมันปากแหลม
หอยโอนต้นเอ็นเต้นอยู่นะ
อ๋อ
แต่สวายจะปากยาวกว่า
ผู้ใดอยากได้ตัวใดอ่ะเลือกเอา มีแต่ตัวงามๆเป็นแต่แซ่บเลยครับเนาะนี่เพิ่นลงปลากันนะครับก็สิเป็นจังซี่มวนพร้อมได้ปลาไปกินพร้อม แหกปากละ200อยู่กลางอ่างนะครับ200ถ้าอยู่น้ำฟังกะ100เดียว
ร้อยเดียวนี่
100เดียว
ครับ
โอ้ได้ปลาอย่างแน่นั่นน่ะ
ปลาจีนปลานิลครับ
โอ้ปลาจีนกับปลานิล โอ้เพิ่นว่าคุ้ม
โอ้ร้อยหนึ่งไม่คุ้มไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแล้วตอนนี้ ครับ ลุยแน่นอนเด้อขนมเด้อ แน่
โอ้ดาวสร้าง
มีบ้านแห่ได้ฮอดซากอีก
ครับผมครับ
ปาดตัววะมีทั้งเสือทั้งซาก ยอดนะครับพี่มันต้องเป็นลูกทุ่งพี่ ยอดนะครับ รถเบนซ์เปิดประทุนล่ะ เคยขี่บ่เคยมีบ่แบบ ไอ้ที่ไหนล่ะ โอ้ยากความเด้อ ยากความเด้อ เพราะว่าทางมันทุลักทุเลนะครับกะขี่รถเบนซ์เปิดประทุนของเพิ่นนี่เห็นปะ <laughs> เคยได้สัมผัสกันบ่ <laughs> บรรยากาศแบบนี้นะครับ แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง <laughs> อันนี้บ่แม่นนั่นนะเพราะว่าถนนมันเป็นจังซี่อีหลีนะครับ นี่ <laughs> ลำบากแน่นะครับกะจังซี่สุดยอด
เดี๋ยวบอกกำนันออกมาเด้อ
<laughs> โอ้โอ้ <laughs> ติดตกเอานะครับ
ต้นไม้ต้นนี้เอาไปไว้ไงเลย
โอ้ยใจ
แต่ไงหายาก
หายใจบ่ทั่วท้องทางมัน
ใหญ่พัดเจ้าพัดเด้อเด็ดต้นแต่ไงหายาก
บ่นั่นเนาะ <laughs> ย่านรถเบนซ์มันคว่ำสะดอกว่า
ของแท้ครับบ่มีคอนเทนต์ครับเป็นของแท้เลยครับ บรรยากาศสดๆ
อันนี้ของจริงนะครับ ของจริง
อีกครั้งบ่เจ้านะจ้า
ฝนก็ตกนะครับก็ตากฝน
ไม่ค่อยจะ
ฝนปล่อยๆเลย
นั่นไปดิ
แบบนี้บรรยากาศหาปลาบ้านเฮานะครับ ฝนมันตกถนนเละ โอ้ <laughs> เปียกเบิดแล้วครับนะ โค้ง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  เอา นี่ไปทางดีได้แล้วบัดนี้เนี่ย
เข้าไหนกีตาร์เข้าหน้าบ่
ฮะ
ได้
เข้าหน้าบ่
เลย
เข้า
ฮะ
ตรงนี้มันไปได้เปล่า
ได้อยู่เนี่ย เดี๋ยวไป
โอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยเนาะ
กัน
เดี๋ยว
หนึ่งสองเอ้า
คนอยู่อีกต่างหากเว้ย โอ้ยเนาะ
โอ้ยว่าจะได้เป็นนี่เนาะขึ้นลำบากไม่ยาก้แท
โอ ย
้
โอ้ยเสียวเว้ย
เอ้ยเนาะ
ใจหักแวบเลยเมื่อกี้ โอ้ เดี๋ยวลงก่อนบ่เหรอ ลงโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
นี่แหละบู
ไอ้บูครับ
นี่แหละบูบูเนี่ยจังหน่อยหนึง นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้พอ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 
โอ้
บ่ไหวบ่ไหว
ยโอ้จะไหนเพียงมือหรอวะ
ขาสั่นนิดๆเลย
เอ้ยเนาะ
เบิ่งนะ มาฮอดแบบทุลักทุเลเนาะครับ โอ้โห ปลาเขาก็ได้มากินพร้อมนะครับนี่ โอ้
เนี่ยปลา
โหใจหายแวบ
ครับนี่ของแท้เลยครับ
ของจริงของจริง
ของจริง
พูน
บ่มีคอนเทนต์บ่มีตอแหล
เอา